อยากเล่นด่านคุกมากเลยเดี๋ยวสุดท้ายเล่นด่านคุกใช่ไหมกูอยากเล่นอะ
อัดละ กูเริ่มร้อนแล้ว นะเอาคุกเลย
อะไรวะ เอาคุกดีกว่าเอ้ยไม่มีอ่ะคุกอันนี้มันยังไม่มีอ่ะเอาด่านเนี้ยเอาด่านเนี้ยมันไม่มีคุกไม่มีคุกให้เลือก
เออ เออเออ เออเอออันนี้ก็ได้อันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
กูเลเวลกู 305แล้วนะกูเทพไปนะ
เทปสิ
กูเป็นเทพเกมนี้นะเว้ย
อัดไว้3คลิปแล้วนะ
ผีเปิดประตูได้
ว่าคลิปดูไม่ได้ เออว่าไปว่ามาลองดูคลิปดูไม่ได้ซะละ
อาจังเลย
ปั๊บ ก็กลัวมันไม่ติดไง
อะไรเนี่ย Get Ghost to blow out a candle ให้ผีเป่าเทียน
อะไรนะให้ผีเป่าเทียน
แล้วก็ get element sanity below 25% อันนี้ทำได้อยู่แล้ว motion sensor โอ้ง่ายที่หายเลย แต่ quest รอบนี้ง่ายมาก
ง่ายแค่ไหน
เสร็จยังเนี่ย
ไปละ ให้ผีเป่าเทียนโอเค
quest ง่ายมาก
แล้วก็อะไรวะ
ก็แค่ไปจุดเทียนแค่นั้นแหละ แล้วก็ไออันที่สองก็ได้อยู่แล้ว แล้วต่ำกว่า25อยู่แล้ว
เซนเซอร์ นี่ไฟฉายแล้วก็เป่าเทียนเหรอ
แล้วก็ motion sensor
ไป เดี๋ยวบ้านนี้มีเทียนป่ะวะ
นี่ไปเปิดคัทเอาท์ก่อนคัทเอาท์อยู่ชั้นล่าง ตามมา บ้านนี้เล่นง่าย บ้านนี้กูชินมากเลย บ้านนี้กูถนัดมาก ตามมาเลย
ถนัดมาก
บ้านนี้กูถนัดมาก กูไวมาก แต่กูเกลียดประตูมันต้องดึงเนี่ยแหละ โอเค แยกย้ายกันได้เลย เดี๋ยวกูจะขึ้นชั้นบน
แยกย้ายยังไงวะ
มึงจะทำอะไรก็ทำ กูจะไปหากระดูก ขึ้นชั้นบนก่อน
ไปด้วย
เปิดไฟข้างหน้าไว้ก่อนแล้วกัน กันเหนียวปึ๊บ
Motion detect เหรอ แสดงว่าผีต้องอยู่ทางขวา
ก็แค่ติด motion ให้มันเดินผ่านแค่นั้นเองก็เสร็จแล้ว ผีไม่ได้อยู่แถวนี้ชัวร์ น่าจะอยู่ด้านนู้น
อยู่ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน
อะไรพี่ให้เจอก่อนค่อยจุด ไม่ใช่จุดมั่วเสียดายของ
ไม่ติด ไอ motion
เสียดายของ
อย่าตื่นกูยังไม่ได้จุด มึงจะให้กูจุดอะไรวะ
รู้แล้ว
ได้มีลูกบาศก์
ให้เจ อมันก่อน
มีลูกบาสว่ะ
เมื่อกี้เหมือนอยู่ห้องด้านนู้นนะเมื่อกี้มันหนาวหนึ่งอะ
เอ๊ะ เอ๊ะนี่นี่นี่ เอ้ยไปไหน
อะไร
นี่
อะไร
นี่
โอเคโอเคโอเค แป๊บนึงนะ
เอ๊ะ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
Where are you?
ไฟฉายอยู่ไหนวะ
Where are you? รู้ละ เอ้ยก็อย่าเอาไปโยนเล่นดิเดี๋ยวไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงโอ้
ก็โยนไปก่อนเดี๋ยวมันก็เล่นเองแหละ
เวน เจอลูกบอลไม่ได้เลย ชื่ออะไรวะ พี่คุยกับมันดิพี่คุยกับมันดิผมจะไปดูชื่อ
อ่ะ ไม่คุยว่าอะไร
เมื่อกี้มันไม่ตอบเมื่อกี้ผมกดแล้วไม่ตอบ อาจจะต้องเรียกชื่อมันก่อนไม่รู้มันเปลี่ยนวิธีใช้ป่ะ
หมายถึงว่าเราต้องกด B ด้วยไหมหรือไม่ต้อง
กด B ด้วยกดคลิกให้ไฟเปิดแล้วกด B พูดชื่อลิซ่าสมิธ
ลิซ่าสมิธ ลิซ่าสมิธ where are you ลิซ่าสมิธ
เลื่อนละ
where are you เอ้ยเลื่อนแล้ว เข้ามาเร็วๆ S
อ่านดิ
T R U ไอสัตว์ S T O R storage แน่นอน
storage โอเคชั้นล่าง
A โอเค
หรือไม่ก็ชั้นบนด้านบนมี storage สองที่
อึ๊บ อึ๊บ ได้ให้มันเป่าเทียน
พี่ปิดไฟแล้วเอาไปโยนทิ้งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมันลด sanity เราโคตรเยอะเลย
อ๋อ storage ต้องเอาเทียนไปด้วย
ห้องเครื่องมือ
โอ้ย
ชั้นบนก็มีห้อง storage ชั้นล่างก็มี ชั้นที่เปิดคัทเอาท์อ่ะนั่นก็ storage
โอ๊ตปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้เอาอะไรไปบ้างวะเดี๋ยวเอานี้ไปก่อน storage เหรอ storage ซ้ายมือแน่นอนห้องเก็บของอะห้องไฟอะ
ห้องไฟก็น่ะนั่นก็ storage อ้าวแล้วเอากล้องอันนี้ติดอ้าว หยิบกล้องผิดไอ้สัตว์หยิบกล้องมาสองอันจะเอากล้องวิดีโอ
เอาของมาวางไว้ก่อนใครปิดไฟตรงนี้วะ เอ๊ะ อ๋อไฟมันไม่สว่างเวรกรรม
มาดิเข้ามาดิตามมาดิจะตั้งกล้อง
เดี๋ยวที่เอาของก่อนสิ เพิ่งเอาไปวางเมื่อกี้ ไฟฉายฉันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไฟฉายหนังสือแล้วก็ EMF โอเค ทีมันอ่านหนังสือป่าวะ
ดีนะมีเอาจ้ามันช่วยแต่ยังไม่เจอกระดูกกันนะแต่กระดูกก็จะอยู่ห้องซักรีดด้านขวานะเดี๋ยวไปช่วยสำรวจกับผมหน่อยเอาตังค์
ไป แต่เราต้องเอาเทียนมาให้มันเป่าอีกแล้วเนี่ย
ก็แค่จุดไว้อะเผลอๆจุดตรงไหนก็ได้มันเป่าหมดอะ
ตอเลตอ่ะ จะติ๊กทำยังไงทำอย่างงี้ใช่ไหม
ปึ๊บ
โอเค
ไป ไปหากระดูกด้านนี้ก่อน
กาลูกเอาตรงกลางก่อนเลย
พี่ไปขวาผมไปซ้ายแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา หากระดูกตามพื้นอะ
ในห้องนี้ ไม่มีอะไร โอ้ย ได้ยินผีเลยปะ
ห้องแต่งตัว
มีกระป๋องเบียร์ด้วยปะ
นี่ห้องอาบน้ำ
เอ๊ะเจอแล้วเจอแล้วเจอกระโหลกแล้วอยู่ห้องนี้ห้องนอน
โอเค
มีลูกบอลด้วย
ไม่ต้องโยนเล่นนะไอ้สัส เห็นลูกบอลไม่ได้เลย
มีรูปภาพด้วย ผีอะรูปภาพ นี่ไงกระโหลก อ่ะมันเตรียมล่าละ
กูว่าเตรียมถ่ายมันเว้ยไม่กลัวหรอกพี่ไปจุดไฟข้างในแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ถือของมาเลย
ไป ไปไปไปเดี๋ยวไปรอ
ไม่ต้องมันไม่มีเทียนต้องไปเอาเทียนก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เทียนอันนึง
ผมว่านะ
แล้วก็
storage ข้างบนเดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้ง storage ข้างบนอีกอันหนึ่งด้วย
ต้องใช้ motion ด้วย
เออว่ะ
เอาเทียนไปหนึ่งอันเอา motion อีกอันหนึ่งมันอยู่ในห้องนั้น โอเค
เออ
ตัวอะไรมันเกาะแขนวะอ๋อแมงวีโคตรนะไม่ใช่ขี้เกาะอยู่ได้
ผมตั้งกล้องแบบโคตรตรงเลยเนี่ย
มีอะไรไหม
เอาไปอีกอันหนึ่งดีกว่าไปตั้งข้างบนเดี๋ยวผมไปขึ้นไปตั้งข้างบนแล้วกันพี่เอา motion ไปติดอะ
ไม่ต้องตั้งหรอกข้างบนมาข้างล่างมาช่วยกันก่อนมาช่วย
storage มันก็มีข้างบนอะ เฮ้ยใครเดินอยู่ข้างบนวะ
แล้วไฟแช็กอยู่ไหนวะ
ไฟแช็กอยู่หน้าประตูกูเห็นวางเล็กๆอยู่
มาช่วยกันก่อน เอา motion ไปตั้งก่อน
กูรำคาญเวลาถือไม่ผมถือไอ้นี่แล้วผมจะเปลี่ยนของไม่ได้เลยพี่เปลี่ยนแล้วกล้องมันจะร่วงเว้ย แปะเลยพี่แปะไปเลยตรงไหนก็ได้มันอยู่ในห้อง
นี่แปะแล้วแล้วก็ เดี๋ยวไอ้ที่จุดเทียนอยู่ไหนวะหน้าประตูไปขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้
เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนก่อนไหนๆมาแล้ว
เอาไฟแช็กกับเทียนไปด้วย
ท้ายแม่งอยู่ข้างบน
ต้องไปเอาเทียนอีกอันหนึ่งวะ
เอา motion คืนด้วยนะ motion ตรงเนี้ยเอาไปคืนข้างล่างด้วยเอ้ยเอามาติดห้องนี้ก็ได้ถ้าเกิดมีเยอะ
ก็นี่ไงมันมี
โคตรมืด
กดเปิด
มันนึงนะมืดมันมืดมาก
motion ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน
โอ้ยเนี่ย freezing อยู่ห้องนี้พี่อยู่ห้องนี้ storage ห้องนี้ไปเอา motion เดี๋ยวผมเอาเองไอ้
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลังนี้หลังนี้หลังนี้
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำพี่ห้องน้ำ
กูไม่ทันแล้ว
ห้องน้ำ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 พี่ปิดประตูด้วยนะ
ไม่กูมึงปิดเลยกูอยู่ตรงอื่น
น่า แอบหลังฉากใช่ไหม
<laughs> ไอ้สัตว์
แอบหลังฉากใช่ไหม
เออเอ้ยมันเป็นผีผู้หญิงเว้ยใส่ชุดคนทำงานสีขาว
ตั้งแม่งเดี๋ยวเหี้ย
ผีแม่ง
ผีเหี้ยอะไรก็ไม่สนเลย
มีฉากไว้ทำไมวะ
กูบอกแล้วว่าให้มันแอบพี่ชอบแอบใกล้ๆอ่ะเจอตรงไหนรีบแอบก่อนอ่ะบอกให้มาแอบห้องน้ำ
นะไปอย่างไวเลยนั่นน่ะ
ผมเป็นคนเรียกพี่มันเนี่ยเจอ Ghost Orb ด้วยผมบอกแล้วมาแอบห้องน้ำมาแอบห้องน้ำ
ก็ว่าจะไปแล้วดันเลี้ยวไปแล้วไง
Ghost Orb โอเคเนี่ย storage ชั้นบนจริงๆด้วย
กดออฟอย่างเดียว
เออ
ผี เอาอะไรดีวะ ยูไลแล้วกัน แม่งตายเลย
ชอบแอบเร็วชอบแอบเร็ว
กำลังไม่อยากลองดูว่าฉากมันกั้นได้ไหมโอ้โห
ไม่ได้หรอกพี่เอาไม่อยู่หรอกพี่
เอาไม่อยู่เลยอะ
ที่จริงผมไปทำต่อได้แต่ไม่เอาเสียเวลาเล่นด้วยกันดีกว่า
ไปเดทเดี๋ยวฉันดูให้ไหม
ไม่เอา
โอ้เวรกรรมตายเฉยเลย
ได้ยินเสียงรู้เลยแห่เสียงแบบไกลๆเลยนะกูโคตรสบายใจเลย
<laughs>
มีตัวล่อโอ้ยถูกด้วยแฟนทอมโอ้
ว่าไอตัวนี้ไม่ดีแน่เลยโอ้ยตายเร็วไปมาตามสุดท้ายแล้วมา
มาเอาฟาร์มโอ้โหมีไอ้นี่ด้วยแต่ไม่เอา มีคุกด้วยแต่ว่าไม่เอา
เอาอีดำ เอาอีดำนี่แหละ
คุกไว้ตอนคืนดีกว่าไว้แบบดึกๆอ่ะน่ากลัวน่ากลัว
เออ แล้วก็เดี๋ยววันหลังไปเล่นโรงพยาบาลกัน ไม่ได้เล่นเลย
ก็เล่นดิเล่นได้หมดอ่ะเล่นกันเล่นแต่แมปใหญ่อ่ะโรงเรียนโรงพยาบาลคุก ไป โอเค
มา
อีกแล้วอีตัวอีผู้หญิงนี่อีกแล้ว
ฮะ เอาเออ
อีน่าเกลียดเนี่ย
โอเคตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยว รีบไปเจอผีเลย
ทำไมฉันรีบไปไหน
ไม่เดี๋ยวกูมีธุระ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครวอแววอแวข้างหูวะ
เดี๋ยวพ่อมา
<laughs> เสียงใครวอแววอแวเมื่อกี้ตอนพี่กดตัวบีพูดอะ ถ่าย รูปผีหนีผีแล้วก็เป่าเทียนเหมือนเดิมเลย
โอเค ขอเทียนเหรอเอาไฟแช็กไปด้วยเอ๊บไปเอาแค่นี้แหละ
ทีหลัง
ของไวของไว
เชื่อกันบ้างทีหลังเชื่อกันบ้าง
ไปลุย
อูบ้านนี้โคตรเกลียดเลยมีห้องใต้หลังคา
เฮ้ย ผีเหรอต้องจุดเทียนก่อน
เอ้ยลืมดูไอ้คัทเอาเอ้ยคัทเอาอยู่นี่โอ้สบาย
ไป เอาไม่ติดอ๋อกดผิด <laughs> มีเทียนไหมหาเทียนให้หน่อยเราจุดเลย
กูดูก่อนสำรวจหากระดูกกันดีกว่า
เทียนไม่มีเว้ย
กูรู้แล้วว่าที่ไหนมีผีมันจะประมาณ1 -1 องศา1 องศาอะไรเงี้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออ ไม่ใช่เทียน ไปประตูหลังบ้านเลย
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะใครเปิดอ๋อพี่เปิด
เออไม่มีเทียนว่ะ
ไม่มีแบบนี้ไม่มีหรอก ข้างบนก็ไม่มีเทียน
ถ้างานก็ต้อง
ไปขึ้นห้องใต้หลังคาดีกว่าผีน่าจะอยู่ใต้หลังคานะ
เสียงอย่างกับม้าเดินแหละกุ๊กแกกกุ๊กกักกุ๊กกับกุ๊กกับ
เอ๊ะอะไรฝังอยู่ในประตูวะเอ๊ะฝังอยู่ตรงไอ้นี่วะ
ไปหาผี
หากระดูกกัน
กุ๊บแก็บกุ๊บแก็บกุ๊บแก็บ ความกลัวฉันหายไปแล้วเว้ย โดนผีหลอกเมื่อ
แอบหลังฉากคิดได้ไงวะ มันเป็นหลังฉากแบบห้องไม่มีประตูด้วยนะแบบห้องโล่งๆแล้วหายไปไหน
ก็มาละ
อยู่ไหนวะ
เออคุ้มเดี๋ยวฉันต้องพักแล้ว พ่อมาแล้ว
โอเคโอเค
โอเคคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> มีธุระมีธุระ
โอเค